สวัสดีค่ะผัด กะเพรา กะเพราปลาทู ปลาทูเราก็ทอดแล้วเนาะ แกะเอาก้างออกหมดแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเนาะมีในครัวเรือนเรานะคะอันนี้ก็มีพริกกับกระเทียมแล้วก็ใบกะเพรา เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเราไปตำพริกก่อนนะคะก่อนที่จะผัด นี่นะคะก่อนอื่นเรา นี่นะคะก็ประมาณนี้แหละเนาะไม่ต้องแหลกมากเนาะ เอาพริกลงไปผัดนะคะ ผัดให้พริก หอมก่อนนะคะแล้วค่อยปรุง ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ใส่ น้ำตาล ผงชูรส ซอสปรุงรส ผัดให้หอม ใส่น้ำมันหอยนะคะ นิดนึงไม่ต้องเยอะ นะคะแล้วเราก็เอาปลาทูลงไปเนาะ ชิ้นใหญ่ ใส่น้ำล้างคลุกไปนะคะเพื่อนๆน้ำล้างคลุกนิดหน่อย น้ำก็ได้คลุกข้าวเนาะ อันนี้ไข่ปลาทูนะคะไข่มีไข่ด้วยนะปลาทูตัวใหญ่ ใส่ เป็นอันเสร็จค่ะ ไปตักใส่จานกันเลยค่ะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆแต่อร่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ อร่อยอร่อย นี่ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ ผัดกะเพราปลาทูเรา ลองนะคะเพื่อนๆ อร่อย นี่นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลองนะคะ อร่อยมากเลย